พี่น้อง ยายยนต์สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักกอก บักกอกหล่นเต็มดินอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เสียดาย บักกอกอัน ว่าแต่เข้าพรรษา บักกอกต้นที่แซ่บๆนี่แหละพี่น้อง ที่มันหล่นหลายๆที่ซุปีที่เคยถ่ายให้เบิ่งล่ะ แต่ว่าแต่อันหน่วยตึงช่วงเข้าพรรษานี่มันสิหล่นเต็มดินเลยเด้พี่น้อง นี่มันสิหล่นสองเทื่อ คือเทื่อแรกนี่มันสิหล่นช่วงเข้าพรรษานี่ล่ะ แต่ว่ากะเทื่อสองมันสิหล่นยามสุก แต่ว่าเทื่อแรกมันสิหล่นยามนี่ แต่ว่ากับพอใส่ตำบักหุ่งเลยเด้ ที่นู่นเด้มันหล่นลงมามันก็เหลียงใส่ตำบักหุ่งได้ เก็บไปหาแจกคนหลายแล้วล่ะ เก็บไปให้ซุมเพิ่นขายตำบักหุ่ง พี่น้อง หล่นคักอีหลีเด้ เต็มดินมาโลด หน่วยกะตึงดีแล้วล่ะ ใส่ตำบักหุ่งกะสมแล้ว ใส่แจ่วใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บต้นเนี่ย บักม่วง บักหุ่งต้นนี้มันเป็นบักหุ่ง มันเป็นบักม่วง เอ้ย มันเป็นบักกอกอัน บักกอกแซ่บ บักกอกส้มหวาน โอ้ย อยู่เทิงต้นมันกะ ปีนี้คือยังดกบ่ พี่น้องเบิ่งต้นมันก็ดูมันดกบ่ มันอยู่สูงเนาะ ก็เห็นบ่คัก กะดกอยู่ แล้วยกเหลียวเบิ่งสิกะดกอยู่ มันสิมีสองต้น ต้นหนึ่งสิอยู่ทางนี้ อันนี้เป็นบักแข้ง ข้างทางนี้กะปลูกไว้กะไคแน่ ไก่มันบ่มาทางนี้ได้บุ มันละได้ใหญ่ไหม ปลูกพร้อมกันกับข้างทางพุ่นดิพี่น้อง บักบวบไหม อันนี้บักบวบ บักบวบเหลี่ยม พันธุ์หน่วยยาว อันนี้ไก่บ่ได้ บ่ตอดมัน มันละได้ขึ้นข้างเลย ทางนี้เป็นข้างบักบวบเหลี่ยม พันธุ์สั้น มันมีสองพันธุ์ แข้งกำลังเป็นหน่วย อยากก็เก็บกินสดๆ เฮ็ดแนวกินไว้แล้วก็ย่างมาเก็บไปกินสดๆ กินสดๆ กินกับต้นไร้สารเคมี แข้งหลายต้นอยู่ อันนี้เป็นข้างบักบวบ อันนี้ที่ยายยนต์ว่าปลูกบักอื้ออยู่คอกเป็ดเนี่ยพี่น้อง งาม สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง มันหน่วยดกส่ำใด บ่ได้ย่างมาเบิ่ง เนี่ย เอ้า เป็นหน่วยแล้วตัวนี้ อันบวบเหลี่ยมมันเป็นหน่วยแล้วตัวนี้ หน่วยบ่แม่นหน่วยพันธุ์ยาวเด้พี่น้อง เป็นพันธุ์สั้น พันธุ์ยาวมันอยู่ทางพู้นทางสวน อีกหน่วยหนึ่ง ข้าวเดียวก็ใหญ่แล้วนี่ บักบวบบักน้ำนี่ใหญ่ไวอีหลี สองสามมื้อก็พอกิน เราจะเห็นหน่วย อันนี้เป็นข้างบักอันอื้อกับข้างบักฟักไหมพี่น้อง ที่ยายยนต์มาเฮ็ดกวมใส่คอกเป็ดไว้ไหม แต่ว่าเป็ดยามเว็นมันก็ออกไปอยู่ทางนอก มันก็มานอนนี่ยามมื้อคืน แล้วยามเว็นมันก็ <coughs> ยามเว็นมัน ยามคืนมันก็เข้ามาอยู่พี้ มานอนอยู่พี้ นี่ทางใต้ก็เป็นคอกเป็ด น้ำก็สิอยู่นี่ คันเอาน้ำเข้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายยนต์บ่ค่อยเอาน้ำเข้า ให้มันออกไปอยู่นอกแล้วก็มันก็กินอยู่ห้างทางนอก พุ้น หน่วยมัน หน่วยบักอื้อ อันนี้มันบักฟักดอกนี่ บักฟัก บักแซง บักฟักนั่นแหละพี่น้อง เอิ้นกันคนละแบบ อันนี้ก็บักฟัก มื้อนั้นก็เก็บไปแกงใส่ไก่ ฟักบักอื้อ เอามันปานนี้แหละมันยังสิอยู่ ไข่ คันเอาไว้ล่างก็ตอดเบิด ได้จักหน่วยละหนึ่ง บักอื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดหน่วยแล้วพี่น้อง ที่วิดขี้วิดเยี่ยวแล้วได้เจ็ดหน่วยแล้ว หมู่น้อยๆก็สิมีอยู่ แต่ว่าสิบ่ถ่วงมันดอก มันสิหยุ่มเข้า คันเฮาถ่วงนี่หดโลดเด้ บ่ใหญ่เด้ แมงอันเนี้ย อันนี้หมากฟัก ฟักหมากต้นนั่นล่ะ นี่ อยากก็มาปิดไป อยากแกงไก่ก็มาปิดไปแกงใส่ไก่ สำบาย ปลูกไว้แล้วพี่เกี้ยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง เออ ทางนี้ก็เป็นบักอือคือกัน กำลังเท้าเขี้ย น้อยๆก็มีอยู่พี่น้อง นี่วิดไก่บ่เนี่ย อันนี้คือมันบ่มีข้างให้มัน เอาแนวปกไว้ก่อน หน่วยนี้ เหลี่ยมคอนรอนนี่ เหลี่ยมดีดี แต่สูบดีฮะ ปกไว้ก่อน ถ้าบ่ปกไว้นี่ บ่เหลือ มันหายอีหลี ปกไว้ ลกบ่ขึ้น ปกไว้ สั่นบ่ยัง ลวกกินสามสี่ยอดก็อิ่มแล้วผู้เฒ่า บ่ได้ลวกหลาย แต่ว่าอยากปลูกไว้ อยากมี อยากได้ เห็นหยังก็อยากปลูก ปลูกไว้แล้วก็กินพอปานนั้นล่ะ มื้อยายยนต์ปลูกของบ่ค่อยขายคือเก่าพี่น้อง แต่กี้ขายดี แต่ลูกเรียนอยู่พุ้นขาย อันนี้เป็นข้างบักน้ำ หน่วย แต่หน่วยอากลากอยู่นี่ อันนี้ที่ปลูกไว้ตอนนั้นแม่พี่น้อง บักถั่วไหม ถั่วข้างนะ นี่ถั่วข้าง เอ้า เห็ดตีนแฮดก็เกิดอีกแล้วบ่เนี่ย โอ้ย เกิดดอกเดียว นี่บักถั่วข้าง ถั่วกำลังสิขึ้นข้าง ถ้าพัดปลูกพี่น้องบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ แปลกอยู่เด้ ปลูกไว้บ่ใส่ใจก็ขึ้นข้างอยู่ ใบเหลี่ยมยบๆอยู่ เฮ็ดง่ายอยู่ ผู้ใดว่าเฮ็ดยากบักถั่วนี่เฮ็ดง่ายอยู่นี่ ขึ้นข้าง ถ้าสิฉีดยามันก็ใบเหลี่ยมยบๆ มันบ่มีอันบ่งจ๋อก็เลยบ่ฉีด ซักไม้ให้แล้วบัดขึ้นนำไม้ สิได้กินอยู่ดอก ข้างนี้ก็มีหน่วยหนึ่ง อันนี้คือสิห่วงดอกนี่ ยายยนต์ย่างเหลียวเบิ่งมันดูแล้วมันห่วงเหลืองๆนี่ อันนี้เป็นบักบวบเหลี่ยมพันยาวนี่พี่น้อง ข้างมัน บวบเหลี่ยมพันยาว สำบาย นี่บ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ทางนี้ก็สองหน่วย มันอยู่ทางในหัว โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน